สวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้เราจะพาท่านผู้ชมไปพบกับ เหรียญ พระราชมงคลวชิราคมหลวงปู่แผ้วปวโรวัดรางหมัน รุ่นอายุครบหนึ่งร้อยหนึ่งปี วัตถุประสงค์ของการจัดสร้าง เพื่อสมทบทุนสร้างพระมหาเจดีย์ ซึ่งสูงถึงหนึ่งร้อยสิบเก้าเมตรชุดทองคำมีทั้งหมด หนึ่งร้อยหนึ่งชุด ราคาสั่งจอง ชุดละ หนึ่งแสน บาท เหรียญชุดกรรมการสร้างทั้งหมดหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าชุดราคาสั่งจองชุดละ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท เนื้อเงินจำนวนการสร้าง สามพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า เหรียญราคาสั่งจองเหรียญละ สามพัน บาท เนื้อนวโลหะ สร้าง หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า เหรียญราคาสั่งจอง เหรียญละ หนึ่งพันห้าร้อย บาท เนื้อทองฝาบาท สร้างทั้งหมด สี่พันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า เหรียญราคาสั่งจองเหรียญละ หนึ่งพัน บาท เนื้อทองแดงสร้างทั้งหมด เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า เหรียญ ที่เห็นอยู่ใน คลิปนี้จะเป็น เนื้อเงินนะครับ ให้ดูชัดๆนะครับจะตอกโค้ด number บริเวณ ด้านซ้ายมือของหลวงปู่นะครับบนเหรียญด้านซ้ายมือของหลวงปู่ แล้วก็มีโค้ดนะครับอยู่ด้านข้าง อีกหนึ่งโค้ด ที่สังกติจะพิมพ์คำว่าเงิน ด้านล่างจะเป็นชื่อพระราชมงคลวชิราคม เนื้อเหรียญนะครับจะมีเส้นขนแมวนะครับจะมีเส้นขนแมวเต็มตลอดเนื้อเหรียญนะครับด้านข้างด้านข้างจะเป็น จุด ไข่ปลานะครับจุดไข่ปลา ล้อมรอบ องค์เหรียญ ตรงบริเวณ ห่วงจะเป็นห่วงตันนะครับภายในห่วงตันจะเป็นเส้นขนแมวเห็นได้อย่างชัดเจนครับ ดูกันใกล้ๆอีกครั้งครับ นะครับ หน้าตาของหลวงปู่คมชัดมากนะครับอันนี้คือด้านหน้าเหรียญ ที่ระลึกอายุครบหนึ่งร้อยหนึ่งปีพระราชมงคลวชิราคมหลวงปู่แผ้วปวโรเดี๋ยวเรามาดูด้านหลังกันต่อเลยนะครับ ด้านหลังนะครับ เหรียญทรงระฆังคว่ำนะครับ ห่วงที่เป็นห่วงตันด้านหลังจะเป็น รอยหยัก นะครับบริเวณขอบเหรียญตลอด เส้นนะครับตลอดเส้นขอบเหรียญทั้งหมดนะครับจะเป็นรอยหยัก อันนี้ก็ยากต่อการปลอมแปลงนะครับด้านบนนะครับจะมีคำว่าพิเศษ ยันเป็นวันสวนซึ่งเป็นเอกลักษณ์ของหลวงปู่นะครับและมีอักขระซ้ายขวานะครับ ตรงกลางจะมีเขียนคำว่าอายุครบหนึ่งร้อยหนึ่งปีหลวงปู่แผ้วปวโรวัดรางหมัน นครปฐมนะครับอันนี้คือด้านหลังของเหรียญรุ่นนี้ครับ ซึ่ง ตอนนี้เหรียญก็ได้ออกแล้วนะครับ ถ้าใครมีไว้จับจองก็ถือว่าโชคดีครับผม